ตอนที่เข้าไปวัดพระแก้วครับ ก็โดนเจ้าหน้าที่นะครับ เขามองว่าพวกผมสองคนเหมือนกับพม่าไปซะแล้วนะครับ อาจจะเหมือนกับแรงงานพม่าหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับ VIP ชั้นพัดลมตากอากาศ สุดยอด เผอิญว่า สวัสดีทุกคน สวัสดีครับเนาะ ຂໍຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວເມືອງຫຼວງ ກັບມາພົບກັບກູດອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ສຳລັບໃນຄັ້งนี้ກູດเองก็จะมาเล่าอีกຕື່มหนึ่งประสบการณ์ หรือว่าเป็นบทเรียนให้กูดนี่แหละ กับการเดินทางด้วยรถไฟ SRT ของประเทศไทยเนาะ ก็คือในช่วงที่ว่ากูดได้มีโอกาสไปกรุงเทพมหานครในที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะได้เห็นคลิปอยู่ที่ช่องกูดกันแล้วเนาะ บ่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ภายในกรุงเทพมหานคร บอกเลยว่าเป็นอีหยังที่ม่วน แล้วก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อยากไปแล้วอยากไปอีก แต่ว่าการเดินทางไปครั้งนี้ก็คือว่ากูดเองกับแฟนของกูดได้ไปนำกันสองคน แล้วก็เป็นการเปิดมุมมองใหม่ ประสบการณ์ใหม่ให้กับลาวเนาะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นครั้งแรกของลาว สำหรับในมื้อนี้นะ กูดเองจะมาเล่าเนาะทุกคน ในขณะที่ตอนการเดินทางขากลับของกูดจากกรุงเทพจะกลับมาที่เวียงจันทน์ ก็คือจากสถานีบางซื่อมาที่สถานีคำสวาท ว่าการเดินทางในครั้งเนี้ยที่จริงแล้วบอกเลยว่าเป็นการผิดพลาดของกูดเลยเนาะ เพราะว่าตอนที่ไปหั้นนะ คิดว่า เอ๊ะ การจองปี้รถไฟอะ มันน่าจะบ่ถ้าจองไปกลับก็ได้เนาะ เพราะว่าในช่วงที่ไปก็คือว่าเฮายังบ่ฮู้มื้อจะกลับแท้หั้นนะเนาะ เพราะว่าอาจจะมีการเลท ก็เลยว่าคิดว่าคันถ้าจะกลับแล้วก่อนหน้ามื้อหนึ่งเฮา หรือว่าสองมื้อ หรือว่ามื้อหนึ่งเฮาน่าจะจองผ่านแอปโต D-Ticket หั้นนะเนาะ เป็นแอปรถไฟของประเทศไทยหั้นนะ ที่ว่าจองตั๋วจองปี้ จองก็น่าจะบ่มีปัญหาดอก คิดว่าจากกรุงเทพมาเวียงจันทน์นะ คิดว่าคนน่าจะบ่หลาย โดยเฉพาะแม่นຊັ້นนอน ຊັ້ນตຽງนอนจั่งซี้เนาะ แต่เผอิญว่าเต็ม <laughs> ทุกคน คือเต็มเบิด แล้วก็มื้อนั้นกูดก็ต้องได้มาเด้ เพราะว่าฮอดมื้อต้องได้มา พออยู่ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละทุกคน เต็มหมด แล้วทีนี้ถือว่าบอกเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ คือตัวกูดน่ะ คือได้เคยนั่งมาแล้วแหละ สำหรับรถไฟในราคา 200 ปลายบาทนี่นะเนาะ แต่ว่าแฟนของกูดติบัดนี้เนาะ ลาวบ่เคยนั่งจักเทื่อ ก็เป็นการที่ว่าให้ทดลองได้นั่งเบิ่ง ได้เรียนรู้ ได้ลิ้มรสประสบการณ์ในการนั่งรถไฟด้วยชั้นนั่งธรรมดาในราคา 200 ปลายบาท จากกรุงเทพมหานครมาที่คำสวาทที่เวียงจันทน์นี่เนาะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นแบบใดในมื้อนี้ กูจะพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมๆ กันเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าได้แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปของกูด ก็ฝากคอมเมนต์ หรือว่าหากว่ามักก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กูดแด่เด้อเนาะ ในการสร้างคลิป แล้วท่านใดที่ว่าได้แวะเข้ามาทำอิดติดตามรับชมช่องของกูด ก็ฝากกดติดตามให้กูดแน่ เพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองเนาะ แล้วก็ให้ผู้ติดตามได้พุ่งทะยานไปฮอด 60,000 Subscribe โดยไว โอเค เฮาไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยทุกคน ไปเลย เป็นครั้งทำอิดจะมารีแอคชั่นเบิ่งสีหน้าท่าทางตัวเองเนาะ <laughs> ສຳລັບຕອນນີ້ກູດເອງກໍໄດ້ມາຢູ່ທີ່ສະถานีรถไฟอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อแล้วนะ ก็สำหรับตอนนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ หลังจากที่ว่ามาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครก็ได้ 3-4 มื้อ แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าจะต้องได้เดินทางกลับบ้าน <laughs> แล้วก็ซึ่งกลับบ้านในครั้งนี้นี่หมายความว่าพวกเราทั้งสองคนเนาะก็ได้จองปี้รถไฟ แต่ว่าຊັ້นนอนกับຊັ້นนั่งน่ะเต็มเบิด มันก็เลยได้แต่ຊັ້นนั่งแข็ง ยังรอท่าเนาะ เพราะว่าเที่ยวของกูดมันจะออกอยู่ประมาณ 21 โมง 25 นาที ซึ่งว่าจะไปฮอดที่ลาวก็ประมาณ 9 โมงเช้า ตอนนี้พวกเราก็ยังรอท่าอยู่ นี่แหละทุกคน คือบอกเลยว่า สังเกตเบิ่งแต่หน้าของกูดเนาะ สังเกตเบิ่งแต่หน้ากูด คือหน้ามันจะโทรมลงนิดนึงเด้ <laughs> เพราะว่าตอนช่วงที่ไปกรุงเทพก็คือแบบจะย่างเลยนะ ย่างเกือบทุกมื้อเลย <laughs> แล้วก็โดยสภาพอากาศ ณ ตอนที่ไปก็ช่วงฤดูฝนเนี่ย อากาศมันก็จะร้อนแด่ซี้นะเนาะ โอเค ลุยต่อเลย ก็สำหรับตัวนี้ก็มันก็จะมีບ່ອນທີ່ໃຫ້ຊາດโทรศัพท์ คือตัวนี้เราต้องชาร์จแบตเต็มที่เนาะ เพราะว่าเดินทาง 12 ชั่วโมง ย้านแบตโทรศัพท์เบิด ก็ต้องเตรียมไว้ก่อน นะ คือตัวนี้คือครับคนที่ไปใช้แรงงานอยู่ที่ไทยเลยนะทุกคน <laughs> คือกับแบบหอบเครื่องหอบของหอบกระเป๋าไปเนาะ ไปใช้แรงงานอยู่ที่นั่นนะ ตอนนี้พอยังรอท่ารถไฟแหละทุกคน คือก็บ่คิดเนาะว่าจะได้กลับนะ ตอนที่เดินทางจากลาวมากรุงเทพอะ เฮาได้จองปี้ ได้จองตั๋ว ได้ຊັ້นที่ว่าดีซี้ซะเนาะ ได้ຊັ້นนอน ຊັ້นนอน ตຽງລຸ່ມกับตຽງเทิง ราคาประมาณ 700-800 แต่ว่าขากลับเนี่ย เป็นความผิดพลาดของกูแหละ คือบ่ได้ใจฮ้อนนะ คิดว่าน่าจะบ่เต็มแหละ ก็เลยว่ามาจอง สุดท้ายเต็มหมดเลย เหลือแต่ຊັ້นธรรมดา 200 ปลายกว่าบาท ก็ดีคือกัน คิดว่าเป็นการประหยัดในตัวเนาะ แล้วก็การเดินทางแบบสัมผัสอีกตื่มหนึ่งรสชาตินะ
ยังไหม
หน้าตาก็จะ <laughs> ส่งเมื่อยๆ นะตอนนี้ ผู้ใดก็ได้ ต่างคนต่างเมื่อย <laughs> อาทิตย์กว่าๆ ได้อยู่ในกรุง ไปกรุงเทพ
แฟชั่นนางบัวสอน
มันมีแต่ผืนเดียวที่มีอยู่กระเป๋า
สีเสื้อสีเหลือง สีแดง สีดำ เป็นหยังบ่สีเขียวซะนำเลย
มี
แฟชั่นเนาะ การนุ่ง
ไปไสป้า กลับบ้านบ่ กลับไปหาลูก
กูเองก็จะมักเป็นคนที่มักแซวแซวแฟนกูเนาะ มักเว้าแซวเว้าหยอก
กลับบ้านตลอด กลับซองซะ
เพื่อให้ความอิดเมื่อยมันรู้สึกผ่อนคลาย
ครั้งนี้จะกลับบ้านด้วยรถไฟ VIP
นี่
ชั้นนั่ง ชั้น 1
ชั้น 3
ໄດ້ຫຍັງໄດ້ໄປຝາກລູກຝາກເຕົ້ານີ້
ได้เครื่องเล่น
ໄດ້ເຄື່ອງຫຼິ້ນ ໄດ້ຕຸກກະຕາ
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີຫວາ
ບໍ່ ແຕ່ມັນຊື້ຢູ່ທີ່ໄทยກັບພິເສດນີ້
ແຕ່ກ່ອງນະ Made in China.
ຂອງเล่นจะเป็น Made in China แต่ว่าคนขายเป็นคนอินเดีย
ຄົນອິນເດຍ ເຮົາຊື້ຢູ່ທີ່ໄทย
ซื้อที่ไทย <laughs> มาสามชาติรวมกัน เพราะอย่างน้อยก็เด็กน้อยก็จะดีใจเด้ว่าได้ของฝากจากไทยก็ได้
ส่งไปเมื่อยแล้ว
ก่อนที่จะกลับไปที่บ้านเนาะ เดี๋ยวพุทธเองก็จะมาซอกซื้อของฝากอีกเต็มทางนึง แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นปิดแล้วบ่เพราะว่าอยู่ในสถานีรถไฟ บางซื่อเนี่ย เพิ่นก็จะมีโซนที่ว่าขายของกินของฝากเนาะ นี่นะทุกคน ขายของกินของฝาก แต่ว่ามาเบิ่งกันว่าจะยังแด่ เพราะว่าหลายร้านก็เริ่มปิดละ 40 บาท
คือบอนอยู่ทางด้านในนะเพิ่นก็จะมีบ่อนขายเครื่องแต่เผอิญว่า กดไปช้าเกินไปเนาะตอนนี้ไปก็เลยว่าแบบแต่ละร้านเพิ่นเริ่มปิดละเพิ่นจะเริ่มปิดในช่วงประมาณเกือบ2ทุ่มนะ 20 นาฬิกาขึ้นไปเพิ่นก็เริ่มปิดแล้วเนาะเพิ่นจะบ่ได้ขาย
หลายร้านเริ่มปิดละ
บ่ได้ขายเพราะว่ารถไฟก็น่าจะออกแล้วสินะเนาะมันก็คนก็จะบ่หลายเพิ่นก็เลยว่าปิดเนี่ยความจริงมันมีของฝากหลายๆอย่างเนาะอยู่บนนี้ที่ว่าเราจะซื้อน่ะ
น่าจะปิดแล้วมั้งเนี่ย ปิดละ บ่มีละ
สิ่งที่กูอยากได้เนี่ยแต่ว่ามาช้าเกินไป เอาไว้โอกาสหน้าเนาะกูคิดว่าเอาไว้โอกาสหน้า
ซึ่งก็เมื่อกี้ก็ได้ซื้อไปแล้ว แต่ว่าบ่พอเนาะ คิดว่าจะมาซื้อใหม่ แต่ว่าเพิ่นปิดร้านหมดละ เอาล่ะทุกคน สำหรับตอนนี้ก็พูดเองก็รอท่าที่จะเดินทางกลับเนาะ เพราะว่ารถไฟก็จะออกอยู่ที่ 21:25 นาที ตอนนี้ก็อยู่ที่ 20:25 นาที ยังอีกชั่วโมงหนึ่ง
ต้องมารอท่าเนาะ
นี่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่
จะมีโมง
20:25 นาที
คือจริงๆก็เป็นความผิดพลาดคือกูได้เว้าแหละเนาะว่าความจริงก็ถ้าว่าจองตั๋วไปกลับแล้วก็แล้วแต่ว่าขากลับก็ยังบ่รู้มื้อละเอียดดีเลยหั้นนะก็เลยว่าอ่ะน่าจะบ่เป็นหยังแหละแต่บ่คิดบ่ฝันว่าจะมีคน คันถ้าว่าไปทางเวียงจันทน์ก็คือคนต้องไปเที่ยวที่ลาวแม่นบ่ บ่คิดว่าคนจะไปเต็มขนาดนั้นหั้นนะ
ซื้อ โออิชินะครับ
ຢ່າສອດ ຢ່າສອດลาวเด้
โออิชิ
<laughs>
เหลือง สีเหลือง
ซื้อโออิชิเพิ่นว่า
20
<laughs> รีแอคชั่นตัวเองก็ <laughs> ตลกไปอีกอย่างเนาะทุกคน คือเนี่ย ขากลับเนี่ย เผอิญกูเองก็ตอนที่ไปที่ไทยก็ได้ซื้อเสื้อเป็นเสื้อยืดนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ Thailand นะ เป็นการบอกให้รู้ว่ามาแต่ไทยเด้ <laughs> คนบ่ฮู้
กินโตข้อยหอมอยู่แล้ว
ถ้า
เจ้าบ่ต้องเป็นห่วง ดมของตัวเอง
บ่ได้แม่น
มากรุงเทพ
จักมาเที่ยงกันเลิกกินโตได้วะ
เมื่อคืนนี้ไผว่าไผอาบน้ำ
<laughs>
ไผอาบ
อย่าคายขี้หน้ากันแม่เว้ย คายขี้หน้า
ไปใช้แรงงานที่ไหนครับ
เนาะ
พม่า
ล่าสุดถูกทักเป็นพม่าไปแล้ว
เพราะว่า ตอนที่เข้าไปวัดพระแก้วครับ ก็โดนเจ้าหน้าที่นะครับ เขามองว่าพวกผมสองคนเหมือนกับพม่าไปซะแล้วนะครับ อาจจะเหมือนกับแรงงานพม่าหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับ VIP ชั้นพัดลมตากอากาศ สุดยอด เผอิญว่าดีแต่ว่าตอนที่ขากลับเนี่ยคือคนบ่หลายทุกคน บ่หลาย คนบ่หลายปานใด แล้วก็มันรู้สึกว่านั่งก็บ่ได้แออัดเนาะ โล่งดี เนี่ย ขากลับก็สิฟีลประมาณนี้แหละ เนี่ย นั่งรอไป <laughs> 12 ชั่วโมงเลยเนาะ การเดินทางในครั้งนี้นะ
อยุธยา
เฮาก็มาจอดพักแถวอยุธยา บ้านโพ บ้านมา อยุธยา กูดเองก็ได้มีโอกาสได้เที่ยวละเนาะ แหล่งมรดกโลกของประเทศไทย
มาแล้ว
เนี่ย ขากลับก็
ซื้อของฝากไปตอนเป็น
ซื้อเป็นหมี่กรอบ ลองเบิ่ง
ชิมเบิ่งเป็นจั่งใด
ว่าสิเป็นประมาณใด
แซ่บอยู่บ่ สามกล่อง
สีหน้าคือเป็นแปลกๆแท้คุณนาย สองสามกล่องกะจะซื้อมาฝากที่บ้าน
ก็เป็นเวลา 22 นาฬิกา 31 นาที ยังอีกโดนนานกว่าจะฮอดลาว
เพราะว่าเฮาจะไปฮอดลาวก็ประมาณ 9 โมงเช้านะทุกคน <laughs> ลูกๆหลานๆหาของฝาก มาแล้วนะครับผม เป็นแม่ค้าขายของกินเนาะ บอกได้ว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์เนาะ ในการนั่งรถไฟเนี่ย ในชั้นประหยัดนี่นะทุกคน คือก็จะมีแม่ค้ามาขายรอบดึก แต่ก็ยอมเด้เนาะ เพราะว่าแม่ค้าที่มาขายเครื่องน่ะ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ค่อนข้างมีอายุหลายเด้ แต่ว่าเขาเจ้าก็อดทนในการมาขายเครื่องเนาะ ดึกๆดื่นๆในขนาดนี้นะทุกคน คือเฮาจะเห็นอยู่สถานีแวะก็จะมีผู้มาขายเครื่อง
อันละเท่าไหร่ครับผม
แหนม 20
ขายยังไงครับ
หมูข้าวเหนียว 40
แหนม 20
แหนม อันนี้หมู อันนี้ปลา
อ๋อ เอาหมู
สังเกตที่นิ้วนะครับ
แหนมหมู
จะมี
แหนมหมูหนึ่ง
ใส่แหวนทองคำนะครับผม
อันนี้อะไรครับผม
<laughs> ถือว่าแม่ค้าไม่ธรรมดานะครับผม
หมูหมู
อาจจะเป็นคนที่มีแต่ว่ามาในคราบของแม่ค้าก็ได้นะครับ
โอเคเอาเนี่ยหมูหนึ่ง
ข้าวเหนียวกี่ห่อ
โอเคครับข้าวเหนียวเอาสองข้าวเหนียวก็20เหรอ
20 บาทห่อละ10
10 บาทอ๋อโอเคพอดีเป็น
50 60 70 บาท
70 บาทโอเคครับผม
จ้า
อาจจะเป็นแบบกิจกรรมพิเศษว่างๆของเขานะครับ มาขายของ <laughs> ล้อเล่นนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ฟิลตอนมากับตอนกลับคือว่าต่างกันนะ <laughs> ตอนที่มาแบบหนึ่งตอนกลับแบบหนึ่ง
ผัดไทย <laughs> จานละ100 <laughs> เงินหมดแล้ว
แล้ว
<laughs> ตังค์หมดแล้ว <laughs> แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งสถานีนะครับผม บรรยากาศก็นี่ครับเงียบๆนะครับผม นี่นะฮะ ชิลๆดีว่ามื้อที่มาเนี่ยคนบ่หลายเนาะคนบ่หลายแล้วก็เฮ็ดให้เราสามารถมีเนื้อที่ในการนั่งนอนก็ได้นะนี่พาอีกรอบนะครับโรตีอยุธยาคือกูได้ลองกินมาแล้วคือแบบหวาน
โรตีอยุธยานะครับผม
หวานแฮงทุกคนหวาน
ของฝากอยุธยาครับ
เป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์อาหารหวานของฝากของอยุธยาเนาะ
รบสอน
เนี่ย คือกูได้ว่าแหละแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนกับมีกาแฟเนาะเฮาจะมีกาแฟมีน้ำชากาแฟมีกาน้ำร้อนแบกขึ้นรถไฟมาเลยแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุได้ทุกคนที่มาขายเครื่องแต่ว่าอยู่ดึกนะ ประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2สินะเนาะเขาเจ้าก็ถือว่าสู้สนสมควรในการขายของเนาะ ขายของขายเครื่องสู้สนหลายเนาะนี่นะ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยแหละแล้วก็เป็น คือเอิ้นว่าอะไรเป็นบทเรียนให้กุดแหละในการนั่งรถไฟเพราะว่า คือบ่ว่าไผก็แล้วแต่เนาะอย่าลืมกันแล้วกันไผที่จะเดินทางจากลาวไปกรุงเทพมหานครอย่าลืมในการเวลาจองตั๋วหรือว่าจองปี้ผ่านแอปพลิเคชันของรถไฟนะต้องจองไปแล้วก็ต้องจองกลับพร้อมเนาะอย่ามักง่ายคือกูเด้ <laughs> เพราะว่าตอนที่ข้าไปน่ะก็บ่ได้คิดว่าขากลับมันจะเต็มขนาดนี้นะเนาะคิดว่าคนจะมาเที่ยวลาวน้อยแต่เผอิญว่าช่วงที่ขากลับน่ะการที่กุดจือเนี่ยคิดว่าน่าจะมื้อนั้นจะเป็นมื้อวันหยุดของประเทศไทยนะเกี่ยวกับเป็นวันเฉลิมพระเกียรตินี่แหละของเจ้ามหาชีวิตนะซึ่งขากลับเนี่ยเต็มจองก็ได้ก็บ่ได้พยายามซอกจังหวะในการจองก็ได้ก็บ่ได้ก็เลยสุดท้ายต้องได้นั่งเนาะแต่ถามว่า ความสะดวกสบายในการจองປີ້จองตั๋วเนี่ย คือมันสะดวกสบายนะทุกคน ผ่านแอปเลยนะปัจจุบัน แล้วก็การຊຳລະເງິນກໍຊຳລະເປັນແບບເງິນບາດແຫຼະ ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງມີສະກຸນ ເປັນບັນຊີເงินบาทอยู่ที่ธนาคารลาว แล้วก็สแกน QR แล้วก็จ่ายເປັນເງິນບາດກໍເທົ່ານັ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຍັງຫຼາຍ. ແລ້ວກໍເທື່ອນີ້ກູດເອງກໍມາເລົ່າປະສົບການອີກຕື່ມໜຶ່ງປະສົບການທີ່ເປັນບົດຮຽນໃຫ້ກູດເລີຍ ຄັ້ງຕໍ່ໄປຈະບໍ່ມີແບບນີ້ອີกแล้วเนาะ ຖ້າຫາກວ່າ <laughs> ຢາກຈະຈອງກໍຕ້ອງຈອງໄປແລ້ວກໍກັບພ້ອມກັນເລີຍນະທຸກคน โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบใจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องของผมนะครับ หากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการสร้างคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สบายดี สวัสดีครับ